กิจกรรมกลางแจ้ง เกม ลองเปิดดูซิ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ได้แก่กระดาษนะคะ ปากกาสำหรับเขียนค่ะ เราไปเริ่มกิจกรรมเลยนะคะ
เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาออกกำลังกายกันก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เด็กๆยืนแบบนี้นะคะ ขาเล็กน้อยนะคะ ห่างกันเล็กน้อย เด็กๆยกมือขึ้นมาชูเหนือหัวไปเลยค่ะ และเด็กๆพับแขนข้างซ้ายลงมาก่อน 1 แล้วแขนข้างขวา 2 แล้วเด็กๆเอียงศีรษะไปด้านขวา 1 2 3 4 5 ครบแล้วนะคะ เด็กๆชูมือขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วเด็กๆก็เอามือลง แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เกมนี้นะคะจะใช้ผู้เล่น 2 คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษนะคะตั้งแต่ 5 แผ่นขึ้นไปค่ะ โดยจะมีอยู่ 1 แผ่นหรือ 2 แผ่นก็ได้นะคะ จะเขียนการลงโทษเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องวางคว่ำกระดาษลงนะคะ ไม่ให้เห็นข้อความอันนั้นนะคะ แล้วก็เลือกทีละ1คนนะคะ หยิบแล้วก็เปิดกระดาษขึ้นมานะคะ โดยคนที่เปิดเจอข้อความนั้นนะคะ จะต้องทำตามในที่เขียนไว้ในกระดาษค่ะ ข้อความที่จะสามารถเขียนลงไปนะคะ ก็อย่างเช่น การทาแป้งตัวเอง หรือการเต้นเพลงอื่นๆนะคะ ที่เด็กๆจะเขียนลงไปได้เลยนะคะ ส่วนในการเล่นนะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ ใครมีพี่ก็ชวนพี่มาเล่นได้นะคะ หรือแม้แต่คุณตาคุณยายก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะเด็กๆ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุชไม่ได้เขียนบทลงโทษเอาไว้นะคะ ก็เลยไม่เจอนะคะเด็กๆ เด็กๆเล่นเกมนี้แล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันเกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ